สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะ ที่เข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าๆที่ติดตามแล้ว หรือว่าเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่สปปลาว เพื่อนที่อยู่กัมพูชา แล้วก็อยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ให้กำลังใจกันในการทำคลิปด้วยนะคะ หงก็อยากจะขอให้พลังงานดีๆเหล่านี้นะกลับคืนไป ให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขนะคะ หายจากความทุกข์นะ สุขสมหวังในความรักทุกประการนะคะ วันนี้นะเราก็จะมาเล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขายังอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกกันหรือว่าไม่ได้อ่าห่างกันไปนะคะ หรือว่าไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือเลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะ อยากรู้ว่าความรู้สึกของเขานะคะ เขายังอยากจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าอยากจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะ กับไพ่สองกองด้วยกันนะคะ มีกองเอสแล้วก็กองสองนะ ก่อนจะไปเล่นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนั่งสมา เออไม่ใช่นั่งสมาธิ ทำสมาธินะ เออ นะคะ ทำสมาธิสักห้าวินาทีด้วยกันนะ แล้วก็เราจะไปเปิดไพ่กันนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะไปเริ่มกันนะคะที่กองเอสนะ นะคะ เริ่มที่กองเอสกันก่อนนะคะ กับหัวข้อที่ว่า เขายังอยากกลับมาหาคุณไหมนะ เออ ทีนี้อยากขอดูนะคะ พลังงานของคุณกับคนรัก คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ ว่าสถานการณ์ความรักเนี่ยมันเป็นยังไงก่อนนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ นะคะ จะมี มี Queen of Cups นะคะ มี King of Coins มี The Lover นะคะ มี The Tower มี The Empress นะคะ มี The World มี Ace of Wands มี Eight of Wands มี King ถ้วยนะคะ แล้วก็มี Page of Swords หรือว่าเด็กดาบนี่เองนะ ดูแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะที่เลือกกองเอสนะคะ ถ้าใครไม่มีแนวโน้มก็สามารถ skip ไปได้นะคะ หรือว่าไปดูกองต่อไป ถ้ายังไม่มีแนวโน้มใกล้เคียงก็สามารถ skip ไปเลยนะคะ แล้วค่อยกลับมาเล่นกันใหม่ในหัวข้อหน้านะ ค่ะ ก็ดูจากความสัมพันธ์ในนี้นะคะ ตัวคุณเองช่วงนี้เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวนะ มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ มัน คิดแต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดแต่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวพอสมควร คนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะ เขาเป็นคน ค่อนข้างจะเป็นธาตุดินนะคะ มีพลังงานธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรนะคะ เขาเป็น King of เหรียญนะ ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็เป็นนักธุรกิจ เป็นนักลงทุนนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีความโรแมนติกให้กับคุณนะ เออ เขารักก็คือรัก แต่ว่าเขาไม่ได้มาสวีทหรือว่ามาโรแมนติกมากนะคะ ดูหน้าตาของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังนะ คนคนนี้เขาไม่ค่อยจะพูดเล่นพูดจาพูดเล่นพูดหัวอะไรสักเท่าไหร่นะคะ รักก็คือรัก แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกนะ เป็นคนแข็งๆหน่อยนะ แต่ว่าดูเหมือนที่ผ่านมาคุณกับเขานะคะ เอ่ออาจจะมีปากเสียงกันนะ แล้วก็อาจจะมีการจบกันไป หรือว่าเลิกกันไป มีการบล็อกกันไป delete account กันไป หรือว่าอะไรประมาณแบบนี้นะคะ โดยแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะ เหมือนกับว่าทะเลาะกันนะคะ เรื่องของการที่เกิดการทะเลาะหรือไม่เข้าใจกันนะ มันมาจาก อาจจะเป็นใครสักคนในนี้นะคะ ที่มีความดราม่าหรือว่า อาจจะรู้สึกแบบ อ่อนไหวแล้วก็หวงนะ มีอาการหึงหวงกันในเรื่องของความรักนะคะ กลัวว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีใครแอบซ่อนคุณอยู่หรือเปล่านะ คุณเองก็ค่อนข้างเซ้าซี้แล้วก็เหมือนกับว่าระแวงนะคะ คอยถามเขาคอยเหมือนกับว่า เอ๊ะ ไปไหนมาทำอะไรไง คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่จริงจังอะนะ แล้วเหมือนกับเขาเองเขาก็บอกแล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้มีใครนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าไม่ใช่ก็นะคะ มันเหมือนกับว่าอาจจะมีฝั่งใครคนใดคนหนึ่งเป็นแบบนี้นะ คือเหมือนตามถามเขาอะว่าไปมีใครหรือเปล่า ไปไหนมาทำอะไร ไปปาร์ตี้กับใครนะ คือที่ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าห่วงแล้วก็หวงนะคะ กับคนคนนี้เนี่ยนะ เพราะคุณเองเนี่ย คือมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วแหละ คุณคิดว่าคนคนนี้คือคนที่คุณจะฝากชีวิตเอาไว้นะ เป็นคนที่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างที่จะมีอารมณ์แบบของของฉันอะไรเงี้ย ฉันค่อนข้างที่จะหวงนะ ก็เลยอาจจะมีอารมณ์หึงหวงกันในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเสน่ห์ของเขาอะนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนจริงจังอะนะ เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดี เป็นนักธุรกิจหนุ่มนะ มันก็อาจจะมีใครเข้ามาบ้างอย่างเงี้ย ทีนี้คุณก็ค่อนข้างอาจจะหวงหึงหวงเขาพอสมควรนะคะ มันก็เลยทำให้มีปากเสียงกัน นะ คุณเองก็ที่ผ่านมาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะ เงียบไปแต่จริงๆลึกๆก็อยากที่จะกลับไปคืนดีหรือจริงๆอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นี้อีกนะคะ นะ เราก็จะไปดูกันว่าแล้วคนคนนี้เนี่ยนะเขามีความรู้สึกยังไงนะคะ ไปดูความรู้สึกของเขากันว่าแล้วตอนเนี้ยที่เงียบกันไปหรือว่าเลิกกันไปมีการบล็อกกัน delete account กันนะคะ มีการลบรูปกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ โกรธกันหึงกันนะ ตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงนะคะ กับคุณนะ เขารู้สึกยังไงในความสัมพันธ์นี้ไปดูความรู้สึกของคนที่คุณถามถึงกันนะคะ อ่า มันก็จะมีนะคะ มี Eight of Cups นะคะ ขอวางทับไปเลยนะ มี Four of Cups นะคะ มี The Empress นะคะ Ace of Swords Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ Judgment นะ ความรู้สึกของคนคนนี้นะคะ ที่เขาเดินออกไปเนี่ย ที่เขาออกไปจากความสัมพันธ์หรือช่วงนี้ที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจนะ เขาไม่ ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่แฮปปี้ หรือคุณ เขารู้สึกว่าที่คุณถามเขา หรือที่คุณหึงหวง หรือว่าคุณมีปัญหากับเขาเนี่ยนะ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่พอใจ ในเมื่อเขาคิดว่าเขาเองนะคะ ดูแล take care คุณค่อนข้างดีนะ ในความรู้สึกของเขานะ แต่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมไม่โรแมนติก คนคนนี้ทำไมแบบเย็นชานะ แต่ว่า คนคนนี้แอบไปมีใครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ในความรู้สึกของเขานะคะ เขาคิดว่าเขาเนี่ยดูแลคุณอย่างดีแล้ว คุณคือ Empress ของเขา คุณคือผู้หญิงที่เขารัก คุณคือผู้หญิงที่ perfect สำหรับเขา แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่แฮปปี้ ทำไมคุณถึงไม่พอใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทั้งๆที่เขาเนี่ยเหมือนกับว่าให้คุณทุกอย่างทั้งความรู้สึกนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเป็นของขวัญเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการเนี่ย มันเหมือนเขาให้ให้คุณไปทุกอย่างที่คุณต้องการแล้ว ทำไมคุณยังไม่พอใจนะ ในความรู้สึกของเขานะคะ เขาก็เลยคิดว่าก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกัน เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปนี้เขาจะทำยังไง เพราะว่า เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงไม่แฮปปี้นะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ เนี่ย มันมี Four of Cups นะคะ มี Empress มี Ace of Swords เขาไม่เข้าใจนะ ตอนนี้เขายังคิดไม่ออกว่าทำไมคุณถึงไม่แฮปปี้นะคะ บางครั้งคนเราก็อาจจะไม่ได้รู้สึกตัวเองนะ ต่างคนต่างแบบ เขาเรียกว่าอะไร ต่างคนต่างคิดเอาเอง แล้วก็คิดรู้สึกเอาเองอะนะ แต่ไม่ทันได้มองนะคะว่าแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ย คนคนนี้เขาทำแต่งานเป็นคนแบบรักแล้วก็คือรัก จะมาเซ้าซี้ทำไม มาถามบ่อยๆทำไมว่ารักไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คือเขาก็เป็นคนธาตุดินน่ะ เขามีความหนักแน่นในความรัก คือคนไหนที่เขารักเขาก็คือรักอะนะคะ แต่ว่าคุณเป็น Queen of Cups เป็นคนที่มีอารมณ์มี passion นะ คือยังมีอารมณ์ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบมีความรักแล้วก็ยัง เอ่อ ระแวง ยังมีหึงหวง ยังกลัวว่าจะมีใครเข้ามายุ่งกับคนรักของคุณ เพราะว่าคุณคิดว่าคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่เซ็กซี่นะ เพราะเขาเป็นคนฐานะดีนะคะ รูปโปรไฟล์ก็ดีนะ ดูแบบว่าภูมิฐานมั่นคงอะ ก็กลัวว่าจะมีใครเข้ามา คุณก็อาจจะไปถามถามเขานะคะ เขาก็เลยไม่เข้าใจนะคะ ทีนี้ อ่า เราไปดูกันนะว่าแล้วนะคะ เรียกว่าอะไรดีอะ แล้วแนวโน้ม อ่ะ ถามว่าคำถามของเรานะ เออ ลืม คำถามของเรานะคะว่าแล้วเขายังอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ ที่มีการแบบหยุดพักกันไปไม่คุยกันเนี่ย คำถามก็คือเขายังอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะ เออ ยังอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ ยังอยากจะกลับมาคบกันเป็นแฟน หรือว่ายังอยากจะกลับมาคุยมาอยู่กันเหมือนเดิมไหมนะคะ เราก็จะไปดูกันนะ นะคะ มันจะมี ห้าถ้วยนะคะ เขาเศร้านะคะ เขารู้สึกเสียใจนะ เนี่ยตอนนี้มันเหมือนเขาแบบ คุณกับเขาไม่คุยกันเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเสียใจนะคะ อ่า Three of Cups นะคะ เขายังคิดถึงคุณนะ ยังคิดถึงความรัก คิดถึงเวลาที่มีความสุขด้วยกันนะคะ Five of อ่า Pentacles นะคะ ตอนนี้เขาเหมือนโดนถูกทิ้งอ่ะ เขาคิดว่าเขาจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่าในความเหน็บหนาวแบบนี้ หรือว่าอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ยเขาจะไปต่อได้ไหมนะ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ มันยังมีอารมณ์ตรงนั้นอยู่นะ Ten of อ่า Wands นะคะ เขาเนี่ยไม่ทิ้งคุณไปไหนหรอกนะ อารมณ์หรือความรู้สึกของเขาเนี่ยยึดติดอยู่กับคุณนะคะ นะ เพราะเขาเป็นธาตุดินอะเรามองว่าคนคนนี้เขาเป็นธาตุดิน เขาไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะ เขาก็ยังติดยึดยังคิดถึงอดีตที่มีอยู่กับคุณอยู่นะคะ Four of เหรียญนะ Four of Coins นะคะ เห็นไหมคะ นะ ยังกอดแน่น ยัง ยังคิดอยู่แต่การที่คุณกับเขาจบกันมาเนี่ยนะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะ เขายังคิดถึงคุณนะ เขายังความรู้สึกของเขายังไม่มีใครอื่นนะคะ แล้วก็ Two of Swords นะ แต่ที่เขายังไม่ติดต่อมานะ สำหรับคนที่เขายังเงียบอยู่ยังไม่ติดต่อมานะคะ เพราะเขาคิดว่าถ้ากลับมาหรือกลับมาคุยกับคุณอีก เขากลัวคุณจะหาเรื่องเขาอีกหรือเปล่านะ จะมาหาเรื่องทะเลาะกับเขาอีกหรือเปล่า หรือว่าจะมาถามอะไรเขามากมายอีกหรือเปล่านะ เขาก็เลยลังเลว่าจะกลับมาไม่กลับมาไหม แต่จริงๆนะคะ ถ้าถามว่าเขาอยากกลับไหม เขาอยากกลับมานะคะ สำหรับคนที่เลือกกองเอสนะ เนี่ย แต่เขายังลังเลอยู่นะ กลัวว่าคุณเองจะหาเรื่องเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า นะคะ แต่เขาคิดถึงคุณมากนะ ความสัมพันธ์เนี่ย เขายังคิดถึงเวลาที่คุณกับเขามีความสุขด้วยกัน ตอนนี้เขาเหงามากนะคะ ถ้าเขาไม่ได้คุยเนี่ยนะ เขาไม่ได้ไปมีคนอื่นนะคะ เขามีคุณอยู่ เขายังติดยึดอยู่กับความรักที่มีกับคุณนี่แหละ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนธาตุดินนะ ทีนี้มาดูกันว่าลัคนาราศีอะไรนะคะ ที่อาจจะมีอิทธิพลนะ กับคนที่เลือกกองเอสนะคะ มาดูกันว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมีลัคนาราศีอะไรที่มีอยู่ในความสัมพันธ์นะ มีนะคะ ราศีพิจิกนะคะ มีพิจิกนะ มีพิจิกนะคะ มีธนูนะคะ มีราศีธนู พิจิกธนู แล้วก็ราศีกุมนะคะ พิจิกธนู แล้วก็กุมนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองเอสนะ เขายังอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ ยังมีความรัก ยังมีความคิดถึงอยู่ แต่ตอนนี้ขอคิดก่อนนะ ขอตั้งหลักก่อนนะ เพราะว่าเขากลัวว่าคุณน่ะนะ จะเอาเรื่องเขาอีกหรือเปล่านะ จะถามเขาเซาซีเขา ดราม่ากับเขาอีกหรือเปล่านะคะ แต่คิดว่าในอนาคตก็คงกลับมาแหละนะคะ เพราะว่าเขายังติดยึดอยู่กับคุณน่ะ เขาไม่ไปไหนหรอกนะ แต่คนนี้ไม่ยอมทิ้งเห็นไหมคะ ไม่ยอมทิ้งเลยจับไว้แน่นเลย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยนะ รออีกนิดนะคะ มีแนวโน้มนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะคะ ขอดูคนที่เลือกกองที่สองเลยนะ อืม แป๊บหนึ่งนะคะ เปิดกอง อ่า ไพ่คำถามหนึ่งก็กองหนึ่งนะ ทีนี้ขอแยกไพ่นิดหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูคนกองที่สองกันนะ เอาออกมาก่อน ในคำถามที่ว่านะคะ เขายังอยากกลับมาไหมนะ เขายังอยากกลับมาไหมนะคะ อ่า คนที่เลือก อ่า กองที่สองนะ เขานะคะยังอยากจะกลับมาไหมนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ขอสับไพ่นิดนึงนะ อ่า เขายังอยากจะกลับมาไหมนะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่สองหน่อยนะคะ จะมีนะคะ Two of Cups นะ Eight of Wands นะคะ Six of Wands The Devil นะคะ อ่า Knight of Pentacles นะคะ The Death Five of Coins The Lover นะคะ ว้าย ขอโทษค่ะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ ความสัมพันธ์นะคะของคนที่เลือกกองที่สองนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดกันแบบรวดเร็วนะคะ เป็นความรักที่ถูกตาต้องใจกันอย่างรวดเร็ว สถานที่ที่คุณไปเจอก็อาจจะเป็นสถานที่เที่ยวนะคะ กลางคืนก็ได้นะ เป็นผับ เป็นบาร์ เป็นดิสโกเทคนะคะ หรือเป็นงานปาร์ตี้ตอนกลางคืน ทำให้คุณสองคนเนี่ยได้มาเจอกัน ได้มารักกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะ โดยที่คุณเองอาจจะไม่รู้ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีใครบางคนซ่อนอยู่นะคะ หรือมีคนของเขาอยู่ เขาอาจจะปิดบังไม่ได้บอกคุณ มันก็เลยเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าพอคบคบกันไปนะ คุณเองอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะไปถึงขั้นที่มีคอมมิตเมนต์กัน แต่ทีนี้คนคนนี้ค่อนข้างนิ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะถามเขายังไงนะ อยากจะไปต่อขนาดไหนนะคะ เขาก็ไม่สามารถจะให้คำตอบคุณได้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองนะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่นะคะ มีคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่ ตอนนี้มันเหมือนกับความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จบกันไปอย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะ เป็นเดทแล้วก็มี Five of Coins นะคะ ก็คือมีการทิ้งกันไป ไม่ ไม่ ไม่รู้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ทิ้งกันไปหรือจบความสัมพันธ์กันไปในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะ อยากไปต่อจนถึงขั้นมี commitment นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณเองก็ยังเฝ้ารอคอยเขาอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามขนาดไหนก็ตามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่คนคนนี้ก็ไม่สามารถให้คำตอบหรือให้โอกาสอะไรกับคุณได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ เขามีความไม่ชัดเจนกับคุณ เขาอาจจะเข้ามาโดยที่ปิดบังเรื่องส่วนตัวของเขา เขาไม่ได้บอกคุณ แต่คุณเองกับเขาเกิดความรักขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ มันก็เลยมองข้ามตรงนั้นไปนะ พอมันเป็นความรักไปแล้วเนี่ย ทีเนี้ยพอเริ่มรักเริ่มที่จะจริงจัง เขาก็ไม่สามารถที่จะให้คุณได้นะ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเขาบอกคุณก่อนตอนแรกคุณเองอาจจะไม่ไปถลำลึกหรือว่าไปมีความรักกับเขาก็ได้นะคะ ส่วนมากผู้ชายมักจะเป็นอย่างนี้หรือผู้หญิงก็ตามอะนะ ที่ยังอยากได้คือคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ เขาก็อาจจะปิดบังความลับอะไรบางอย่างไม่ให้คุณรู้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณพยายามที่จะติดต่อหรือคุณพยายามที่จะคุยกับเขา แต่เขาก็เงียบไปนะคะ คุณเองได้แต่นั่งรอนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกับคุณ คนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะคะ เอ่อ ทีนี้มาดูซิว่า อ่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ตอนนี้ที่ไม่ได้คบไม่ได้คุยกันน่ะ อ่าเขาเงียบไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะนะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าคนคนนี้นี่ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ เงียบไปแล้วนะ มีใครบางคนถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังนะคะ เออ คุณรักกันมากนะ มี passion กันน่ะ มันรักกันแบบเร็วมากอะนะ มันก็เลยไม่ทันได้มอง อะไรต่างๆรอบตัวให้ชัดเจนซะก่อนนะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่า ไพ่เนี่ยมันมีอะไรนะคะ มี The Emperor นะคะ เบอร์สี่นะ The Emperor มีพลังงานของชาวเมษนะคะ มี Queen of Pentacles นะคะ อืม มี Queen of Swords นะคะ มี The Lovers นะคะ มี Six of Wands มี Seven of Cups นะคะ ความรู้สึกของเขา นะคะ ในความรู้สึกของเขาเนี่ยนะ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะไปตามใจคุณได้อะนะ มันเหมือนกับคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็น Queen of Swords คุณค่อนข้างที่จะ อ่า คือตรงไปตรงมากับเขาค่อนข้างที่จะ อ่า เข้มกับเขาเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ คุณมีใครมีอะไรนะ คบกับใครหรือเปล่า คุณคบกับฉันคนเดียวไหม ถ้าไม่มีก็ไม่อยากจะไปต่อแล้วนะคะ คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความรักด้วยนะ เป็นคนที่เอาจริงนะ แต่ว่าเขามองว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ความมั่นคงนะ ไม่สามารถที่จะให้ความรักที่เป็นแบบ commitment ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาเนี่ยมันมีคนของเขาอยู่แล้วนะ เนี่ยนะคะ หนึ่งหญิงสองชายนะ เอ้ย หนึ่งชายสองหญิงนะคะ เขาไม่ ไม่สามารถจะไปต่อจนถึงขั้น commitment ได้ นะ เพราะว่า เอ่อ เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วคิด เขาก็คิดว่าการที่ อ่า ความรักที่มันจะเป็น commitment น่ะ มันเป็นแค่จินตนาการนะ มันเป็นแค่ความฝันน่ะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ มัน มัน มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นสิ่งที่คุณคิดไปเองนะ หรือว่ามันทำไม่ได้นะคะ มันเป็น Seven of Cups อะนะ มันไม่ ไม่สามารถที่มันจะเป็นจริงไปได้อะ เขาไม่สามารถให้ commitment หรือมีความมั่นคงตรงนั้นได้ เพราะว่า เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ความรู้สึกอะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนกับแกมแกมบังคับเขาอะนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าอะไรอะ เหมือนกับบังคับให้เขาเลือกอะนะ เขาไม่สามารถเลือกได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ทีนี้เราจะไปถามในคำถามของหัวข้อนี้นะคะ แล้ว คนคนนี้นะคะ เขายังอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะ เออ ถ้าเขาให้ความชัดเจนไม่ได้เนี่ย แล้วเขา เขายังอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะ อยากจะกลับมามีความสัมพันธ์กับคุณไหม หรือว่ายังอยากจะกลับมาคุยกับคุณไหมนะคะ หรืออยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ไหม หรืออยากจะ เลิกกับคนทางนู้นแล้วมาเริ่มต้นกับคุณไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เขายังอยากจะกลับมาหาคุณไหมนะ นะคะ ไปดูกันนะ อ้ายนะคะ มันจะมีนะคะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่มันจะหล่น อ่า มี The Fool นะคะ มี The Fool นะคะ มี Four of Cups นะคะ มี ไพ่ อ่า Two of Wands นะคะ มี Two of Wands Four of Cups Two of Wands Three of Cups The Moon นะคะ มี The Moon แล้วก็มี King of Swords เขาก็ ถามว่าเขายังอยากกลับมาหาคุณไหมนะ ในความรู้สึกของเรานะคะ เรามองว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณ นะ ทำไมเขาอยากจะกลับมาหาคุณล่ะ เพราะว่า เขาเนี่ยหลงในเสน่ห์คุณนะคะ นะ เนี่ยเขายังคิดถึงคุณเห็นไหม Three of Cups นะคะ มีทั้งสี่ มีทั้งสามนะ คือ ในไพ่เนี้ยมันเหมือนกับเขาอ่ะยังพอใจในรสสัมผัส ในความรัก ในความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ในเรื่องของ สิบแปด บวกก็ได้นะ เออ เขายังหลงคุณอยู่ เขายังชอบคุณอยู่ ยังอยากจะกลับมาหาคุณอยู่ นะคะ แต่ว่า เขามองว่าการที่เขากลับมาเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นแค่ เป็น partner กันนะคะ เป็น partner ที่สนุกกันเท่านั้นนะนะ อาจจะไม่ได้มีความจริงจัง ไม่สามารถที่จะจริงจังได้นะ มันเป็น The Moon นะคะ เป็น Two of Wands ก็คือเหมือนเป็น partner กัน เป็นคู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคู่เสน่หากันเท่านั้นน่ะ มันเป็น The Fool นะคะ เป็นคู่ที่ไม่สามารถตัดสินใจจริงจังกันได้นะ คือเขาอยากจะกลับมาแต่ว่าอยากจะกลับมาให้คุณยอมรับเขานะ ถึงแม้ว่ารู้ว่ามีคนเขามีคนของเขาอยู่ อยากให้คุณรับรู้แล้วก็ยอมรับในความสัมพันธ์แบบนี้ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะ ทีนี้มันอยู่ที่คุณแล้วนะ เออ ไพ่ในความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ที่คุณนะคะว่า The Death นะ ที่เป็นไพ่ อนาคตอันใกล้ของคุณหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดเร็วๆนี้เนี่ยมันจะเป็นการจบไปเลยหรือเป็นการ rebirth ก็คือเริ่มต้นคบกันใหม่ในแบบสามคนมันก็อยู่ที่คุณนะคะมันอยู่ที่คุณเองเป็นคนเลือกนะคะเพราะไพ่ The Death เนี่ยมันแปลได้สองอย่างก็คือจะเป็นการจบกันไปหรือว่าจบ นะ แบบที่ว่า ปวดเจ็บปวดรวดร้าวแล้วก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ นะคะทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะว่าจะจบหรือจะเริ่มใหม่ นะคะแต่ว่ามันก็เริ่มใหม่แบบก็เจ็บปวดเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณเลือกนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะถ้าถามว่าคนที่เลือกกองที่สองนะคะเขาอยากกลับมาหาคุณไหมเขาอยากกลับมาหาคุณเหมือนกันนะคะแต่กลับมาในแบบที่ให้คุณยอมรับนะถ้าคุณไม่ยอมรับเขาเองก็สามารถที่จะตัด ตัวออกไปหรือตัดใจออกไปได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองที่สองคำตอบก็คือแบบนี้นะค่ะก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ